อันนี้ถั่วเขียวต้มน้ำตาล ป้าน้องใส่ถั่วขาว ลูกเดือย แล้วก็พุทราจีนเข้าไปด้วยนะคะ คุณประโยชน์เขามากมายนะคะ ตระกูลป้าน้องทุกคนเลย คือคุณพ่อให้คุณแม่ทำให้พวกเรากินเนี่ย ทุกคนจะเหมือนติดเลยค่ะ ไม่มีอะไรก็จะต้มถั่วเขียว คุณพ่อจะบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย ควรจะต้มกินทุกอาทิตย์ หรือน้อยสุดก็เดือนละครั้ง แต่ป้าน้องเนี่ย เรียกจะแทบทุกอาทิตย์เลยค่ะ แต่จะไม่หวานจัดนะคะ เพราะคุณประโยชน์เขามากมาย ไม่ใช่ไม่ทราบว่าเพราะอันนี้หรือเปล่าดูจากคุณสมบัติแล้ว เขาบอกว่ามันจะช่วยให้ผิวหนังเนี่ย คอเคอ พวกคอผิวหนังสมองอะไรเนี่ย มันเสื่อมช้านะคะ แล้วมันก็จะชุ่มชื้นนะคะ ผิวหนังอ่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ทานกัน อร่อย ติดยิ่งกว่าผลไม้อีกอะค่ะ ลองดูนะคะ อย่าคิดว่าของเขาถูกและทำง่ายและไม่มีคุณค่า คุณศึกษาดูจริงๆ การจะเลือกอะไรรับประทานเนี่ย ไม่ใช่ว่าตามใจปากนะคะ ต้องนึกถึงคุณค่าคุณประโยชน์ของเขาด้วยนะคะ เรากินของมีประโยชน์ ร่างกายเราก็จะสมบูรณ์ค่ะ คนสูงอายุอ่ะ มักจะเป็นโรคกระดูกบาง กระดูกเผาะผุกระดูกเปราะ ฟันเฟินเนี่ยก่อนหมด เนี่ยค่ะ คุณแม่ป้าน้องเนี่ย อายุ 78 เนี่ย ฟันดีทุกซี่เลย ยังเคี้ยวอ้อยกัดอ้อยได้สบายเลยนะคะ เนี่ยป้าน้องก็ 80 แล้วเวลาไปหาหมอ หมอก็บอก โอ้โห ฟันเต็มปากเลย ไม่ทราบว่า อาหารที่เลือกกินหรือเราเรียนรู้มาแล้วถูกฝึกสอนมาตั้งแต่เล็กก็ไม่ทราบจะกินผักใบเขียวของทอดของมันเนี่ยไม่ค่อยกินจะกินผักนึ่ง ต้มยำปลานึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วถั่วเขียวต้มเนี่ย พวกเราพี่น้องทุกคนกิน แล้วก็เหมือนอาหารที่ว่าเราต้องกินนะคะ คือมันอร่อย มันรู้คุณค่าเขาเนี่ยมากมายก็เนี่ยค่ะ 80 แล้วใครก็บอกว่า วันนั้นไปหาหมอ หมอบอกว่าคุณอายุ 80 แล้วเหรอ ถามทำไมเหรอคะหมอ รูปร่างหน้าตาผิวพรรณเนี่ย มันไม่ใช่เลย การพูดการจาการเดินการเหิน บอกหมอ ป้าเป็นนักโภชนาการค่ะ ถึงเป็นนักโภชนาการก็ มันก็ไม่ควรได้ขนาดนี้ คือเราต้องทำจิตใจด้วยค่ะ จิตใจเราเนี่ยปล่อยวางให้หมด อย่าไปอิจฉาริษยาใครอย่าไป ส่อเสียดหรือว่าใครใครจะว่าอะไรหัวไม่แตกเลือดไม่ออกนะคะ ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ปล่อยวางให้หมดจิตเราสบาย กายเราก็สบาย ไม่ต้องไปรอสวรรค์ชาติหน้าหรอกค่ะ เอาชาตินี้แหละค่ะ หมอบอกผิวพรรณป้าก็ไม่น่าใช่คน80เพราะกะเกิดก็ไม่ค่อยจะมีบ้างแต่ไม่เยอะ บอกป้าก็ต้องใช้ครีมบำรุงช่วย บ้างพอสมควรนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ทาตัวด้วย แต่ก็ทาพอประมาณไม่ใช่ว่ามากมายก่ายกองนะคะ แล้วก็อาหารกับจิตใจเนี่ยก็สำคัญ ได้ประโยชน์มากนะคะ ด้านโภชนาการ
ตั้งแต่เล็กนะคะ คุณแม่ จะต้มถั่วเขียวให้กิน ตลอดค่ะ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้ง พอป้าน้องมาเรียนและมาศึกษา ก็ทราบว่าถั่วเขียวเนี่ยคุณประโยชน์เขามากมายนะคะ อยากรู้ก็เข้าไปดูใน Google นะคะ พอคนสูงอายุเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโรค กระดูกบางกระดูกพรุนนะคะ เราเนี่ยร่างกาย หรือกระดูกเราเนี่ยก็ต้องการ แคลเซียม ฟอสฟอรัส แล้วก็วิตามินดี ในการสร้างกระดูกนะคะ การเดินมากๆนี่ ก็เกิดแคลเซียมขึ้นได้นะคะ แล้วตอนนี้ก็ การที่จะ ตอนเช้า แดดตอนเช้าไม่เกิน 11 โมงนะคะ ออกไปเดินที่สนามหญ้าหรือให้มันโดนแดดบ้าง มันก็จะรับวิตามินดี ก็จะทำให้แคลเซียมและฟอสฟอรัส โพแทสเซียม พวกนี้ค่ะ เขา ไปช่วยให้กระดูกแข็งแรงนะคะ ป้าน้องก็ไม่ทราบอะค่ะ คนเขาบอก เอ๊ะ ทำไมป้าน้องไม่ค่อยแก่ ศึกษาไป <laughs> ศึกษามา เขา ถั่วเขียวนี่เขาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นด้วยค่ะ ป้าน้องจะกินประจำเลย แต่จะไม่หวานจัดนะคะ จะหวานแบบเขาเรียกอะไร นิดหน่อย หรือเขาเรียกโบราณเขาเรียกหวานปะแล่มปะแล่ม <laughs> หวานนิดหน่อย เราก็จะใช้น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลทรายแดงนะคะ ไม่ใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ
ถั่วเขียวนะคะ เวลาซื้อมาเนี่ยล้างน้ำ แล้วก็ถูๆกันเนี่ยค่ะ เขาจะมีเศษอะไรเนี่ย ออกมานะคะป้าน้องก็จะล้างสัก 2-3 น้ำแล้วก็แช่ทิ้งไว้ค่ะ แล้วพอเวลาไปต้ม
เนี่ยค่ะเราก็ถูถู ป้าน้องล้างอย่างน้อยก็3น้ำค่ะ เราไม่ทราบว่าเขาฉีดยาอะไรหรือเคลือบอะไรไว้ เห็นไหมคะน้ำเขาจะขุ่นนะคะ เราก็ถูถูสัก เอามือถูถูสักสอง อย่างน้อยก็3น้ำค่ะแล้วก็ล้างออกแล้วก็แช่ทิ้งไว้ สัก20 นาทีเดือยนะคะเอามาล้าง
นี่ลูก
แล้วก็แช่ไว้แล้วก็ซาวหลายๆน้ำนะคะขาวค่ะ อันนี้พุทราจีนค่ะ ป้าน้องเอามาล้าง 3-4 น้ำแล้วก็ใส่เกลือขยำขยำแล้วก็แช่ทิ้งไว้ เพราะเราไม่ทราบว่าเขาฉีดยาอะไรมาบ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็ล้างน้ำทิ้งสัก 2-3 น้ำค่ะเดี๋ยวจะเอามาต้มรวมกันกับ ถั่วเขียวนะคะ
ป้าน้องก็จะ
เอาถั่วเขียว ถั่วขาวถั่วแดงเอ้ยลูกเดือยค่ะใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่ช้อนสเตนเลสไป1คันค่ะ เพื่อให้เขาเปื่อยเร็ว แล้วก็เปิดไฟนะคะ แล้วก็น้องจะใช้หม้อลีนาแวร์นะคะพอเดี๋ยวเขาเดือดเนี่ยตรงนี้เขาจะปุดๆนะคะเขาจะเปื่อยได้เร็วสุกเร็วค่ะเห็นไหมคะเวลาเขาเดือดเนี่ย ตรงนี้เขาจะเป็นที่ระบายความร้อนค่ะเนี่ยเขาก็จะ หม้อลีนาแวร์เขาจะ เด้งขึ้นเด้งลงนะคะไอร้อนจะออกตรงนี้ นี่ก็ต้มถั่วนะคะ ต้มได้ประมาณสัก10 กว่านาทีแล้วป้าน้องเปิดดูเพื่อที่จะให้รู้ อย่าให้เขาถึงกับเละนะคะ พอเขาสุกเริ่มบานก็ตักน้ำออกค่ะ ไปกินล้างพิษค่ะกินล้างสารพิษนะคะเนี่ยค่ะเวลาเขาเดือด ต้มไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะลองตักดูนะคะว่าเม็ดถั่วเขียวบานหรือยัง ใส่น้ำให้เยอะหน่อยนะคะเริ่มบานแล้วนะคะ ถ้าเดี๋ยวเม็ดถั่วเขียวเริ่มบานมากกว่านี้นะคะ ก็ตักน้ำเนี่ย ใส่ถ้วยไว้กิน ยังไม่ใส่น้ำตาลนะคะตักน้ำเนี่ยใส่ถ้วยไว้กินล้างสารพิษจากร่างกายค่ะ ที่เราได้รับจากยาหรือยาฆ่าแมลงต่างๆนะคะ หรือยากันบูดอะไรเนี่ยผงชูรสเนี่ย นะคะอะไรที่เป็นพิษขับจากร่างกายนะคะเราก็จะตักน้ำเนี่ยไว้ ให้เขา บานอีกนิดนึงนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ อันนี้เม็ดถั่วเขียวเริ่มบานแล้วนะคะ เราก็ตักน้ำเนี่ยค่ะ เอาไว้กินล้างสารพิษนะคะ
ไปนะคะ
ตักน้ำไว้ เพื่อ ดื่มล้างสารพิษนะคะ
ต้มถั่ว
ก่อนที่เราจะใส่น้ำตาลนะคะ มันเริ่มบานแล้วก็ตักน้ำไว้สักถ้วยหรือ2ถ้วยไว้ล้างสารพิษนะคะ สารพิษจากผัก หรืออาหารที่เรากินเข้าไปค่ะ ยาฆ่าแมลง แล้วก็พวกสารต่างๆที่เขาแช่ปลาแช่หมู ฟอกสีอะไรเนี่ยค่ะ แล้วยาเคมีต่างๆอะค่ะเอาพุทราแดงเกิดน้ำนะคะ
นี่
แล้วก็เอาใส่ลงไปค่ะ พุทราจีนแห้งค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาบานแล้ว เราจะใส่น้ำตาลแล้วค่ะ เวลาใส่น้ำตาลเราใส่ทีละน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่ให้ได้ที่นะคะ ค่อยให้น้ำตาลเขาค่อยๆค่อยๆเข้าเนื้อค่ะ เดี๋ยวมันจะไปรัด เนื้อถั่วหรือพุทราประมาณ1ช้อนชานะคะ
ใส่เกลือประมาณ
แล้วก็ใส่น้ำตาลไป สัก2ช้อนโต๊ะค่ะ
ตอนเล็กๆ
ป้าน้องก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าคุณพ่อเนี่ยให้คุณแม่เนี่ย ต้มถั่วเขียวให้พวกเรากินอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งค่ะ คุณพ่อก็ไม่ได้บอกอะไร มากไปกว่านั้น จนมาดูหนังเกาหลีแดจังกึม ถึงได้ทราบว่าน้ำต้มถั่วเขียวเนี่ย ก่อนที่จะใส่น้ำตาลนะคะ พอถั่วเขียวเริ่มบาน เราก็ตักมาใส่ถ้วยไว้ เขา จะล้างสารพิษค่ะ แม่ของแดจังกึม แม่นางเอกอะค่ะ โดนกอกยาพิษ เพื่อนใส่ร้าย แล้ว เพื่อนที่รักมากเนี่ย ก็แอบต้มถั่วเขียวเนี่ย แล้วเอาน้ำใส่ถุง แล้วไปยัดใส่ ทำเป็นกอด ยัดใส่เสื้อ แล้วก็กระซิบว่ายังไงกินให้ได้นะ แล้วเขาก็เชื่อค่ะ พอไปก็กระเสือกกระสนไปก็เจ็บ เจ็บปวดมากค่ะ อาเจียนเป็นเลือด ก็ฝืนกินเข้าไป มันก็อาเจียนขับสารพิษออกมา บาดเจ็บสาหัส แต่ก็รอดค่ะ พอดีพ่อนางเอกมาเจอค่ะ ก็เอาไปรักษารอด นี่แหละค่ะ คือประโยชน์ของน้ำถั่วเขียว แล้วป้าน้องมาเปิด Google ดูว่า เอ๊ะ ทำไมคนเขาว่าตระกูลเราเนี่ยไม่ค่อยแก่ แล้วก็แข็งแรง รุ่นเดียวกันเนี่ยขนาดรุ่นเดียวกันเนี่ย ลูกสะใภ้ยังเคยถามไปเลี้ยงรุ่นจบม.6 ที่จันทบุรี พอกลับมาลูกสะใภ้ถามบอกว่าคุณแม่ทำไมพี่สาวคุณแม่เยอะจัง ถามทำไมเหรอลูก เขาบอกก็เนี่ยทำไมพี่สาวคุณแม่เยอะจังบอกไม่ใช่พี่สาวนะลูก คือเพื่อนจบม.6 รุ่นเดียวกันเขาบอกเอ้าทำไมเขาแก่กันหมดทำไมคุณแม่ไม่ค่อยแก่ ก็ แม่ก็ไม่รู้จนไปค้นเนี่ยถึงได้เจอว่า คนเราเนี่ย น้อยคนมากนะคะไม่รู้กี่สิบหรือกี่ร้อยล้านคนเนี่ยจะได้ยีนพิเศษมายีนพิเศษอันเนี้ยจะทำให้แก่ช้าคนอื่นเขาอายุเท่าเราเนี่ยเขาจะแก่ผิวย่นอะไรเนี่ยแต่ตระกูลเราไม่ค่อยเป็นค่ะผมก็ไม่ค่อยต้องโกกต้องย้อมนะคะ แต่มันก็ ต้องจิตใจด้วยค่ะคือต้องปล่อยวางให้หมดเพราะถ้าเผื่อเราไปเครียดไปอะไรหรือเก็บมาคิดหรือเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือขี้ฉาริษยาใครไม่ปล่อยวาง แล้วก็กินอาหารที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ เราก็แก่เร็วได้ค่ะ เนี่ยจนมาเจอเอ๊ะ ถั่วเขียวมาอ่านสรรพคุณคุณเข้าไปลองดูใน Google สิคะ เขาบอกว่าถั่วเขียวเนี่ยมีโปรตีนสูง เสริมสร้างกล้ามเนื้อต้านมะเร็ง ควบคุมระดับของ ไขมันและน้ำตาลในเลือด แล้วก็ มีแมกนีเซียม มีธาตุเหล็ก มีฟอสฟอรัส พวกนี้ในละ แล้วก็ฟอเลตเนี่ยสูงค่ะ เนี่ยก็จะบำรุง ประสาทสมองผิวหนังต่างๆเนี่ย คือไม่ให้เหี่ยวย่นก็จะเต่งตึงแล้วก็ไม่ค่อยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็มีวิตามิน B สูงมาก ซึ่ง ในนี้จะมีทั้ง B1 B5 B9 แล้วมีแมกนีเซียมมีฟอสฟอรัสนะคะ เนี่ย ก็ฝึก ให้กินมาจน ตอนแรกก็คิดว่าพ่อลูกเยอะ แม่เขาก็เลย ไปทำขนมอย่างอื่นมันแพง พอขลังมาเรียนโภชนาการแล้วมาเรียนรู้แล้วก็ค้นคว้าดูใน Google แล้วก็อาจารย์สอนนะคะ เนี่ย ก็จะได้ข้อมูลเหล่านี้ค่ะป้าน้องก็จะกินทุกอาทิตย์ละค่ะแต่วันนี้ต้มพิเศษหน่อย คือใส่ทั้ง ถั่วเขียวถั่วแดง ถั่วขาว แล้ว แล้วก็ลูกเดือยค่ะ แล้วป้าน้องก็ใช้น้ำตาลโตนดนะคะ จะไม่หวานเยอะ หวานปลาแรมตอนแรกก็เติมน้ำตาลไปหน่อย แล้วเดี๋ยวชิมนะคะ ถ้าเผื่อไม่หวานก็เติมอีกได้ค่ะ อย่าเติมพรวดพราดไปนะคะ เขาจะไปรัดเนื้อถั่ว เดี๋ยวถั่วจะไม่นิ่มค่ะ มากินน้ำต้มถั่วเขียวล้างสารพิษกันนะคะ แล้วก็กินถั่วเขียว ถั่วแดง วันนี้ไม่ได้ใส่ถั่วแดงค่ะ ถั่วเขียว ถั่วขาว ลูกเดือย แล้วก็พุทราจีนต้มค่ะ มีคุณค่าทางด้านโภชนาการสูงมากเลยนะคะ เนี่ย เขาบอกว่าเราใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ใส่ประมาณเสร็จครึ่งช้อนชาก็พอค่ะ ก็แล้วแต่จำนวนถั่วเขียวที่ต้มให้เค็มไปนิดหน่อย เขาจะช่วยให้ชูรสขึ้นค่ะ ช่วยให้รสกลมกล่อมค่ะ อันนี้ป้าน้องใช้เกลือดำตักแล้วป้าน้องว่าเขาจืดไปนิดนึง ป้าน้องก็เติมน้ำตาลกับเกลือลงไปนะคะ เพื่อให้เขาหวานขึ้นอีกนิดนึงป้าน้องจะไม่ชอบกินหวานจัดนะคะ เราเติมร้อนๆเนี่ย เราไม่ต้องเคี่ยวต่อแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวถั่วบานมากแล้วไม่อร่อยนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลเขาจะมีคุณค่าทางอาหารเยอะนะคะ มีโพแทสเซียม มีฟอสเฟต มีแมกนีเซียม แล้วเราก็จะได้สารอาหารครบนะคะ เช้าเราก็ไปรับแสงแดด มีแคลเซียมอะไรพวกนี้เราก็ได้ครบ กระดูกก็จะไม่เปราะไม่บางค่ะ คนบางคนไม่เข้าใจนะคะ คือเราต้องศึกษาไปด้วยค่ะ ถึงเรียนมาเขาก็ไม่ได้สอนหมดค่ะ ต้องศึกษาค้นคว้าไปเรื่อยๆ แล้วก็จะได้ข้อมูลนะคะ